สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด มหาชน
แคนาดากำลังเผชิญกับฤดูไฟป่าที่เลวร้ายที่สุดเป็นประวัติการณ์จากสภาพอากาศที่แห้งแล้งกว่าฤดูร้อนปกติ ส่งผลให้เกิดไฟป่าเกือบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดทั่วประเทศ จนถึงตอนนี้พื้นที่ทั้งหมด สามสิบสองจุดหก ล้านเอเคอร์ ถูกเผาไหม้ ซึ่งมีขนาดเทียบเท่ากับประเทศกรีซ ในขณะเดียวกัน เยลโลไนท์เป็นหนึ่งในเมืองหลวงของดินแดนแห่งนี้ ได้ออกประกาศภาวะฉุกเฉินในท้องถิ่น เนื่องจากไฟป่ากำลังลุกลามอย่างมากโดยคำประกาศได้มีการอนุญาตให้เมืองดำเนินการตามขั้นตอนล่วงหน้า เพื่อเตรียมอพยพผู้อยู่อาศัยให้ออกไปในทันที นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ได้ออกมากล่าวว่า จากท้องฟ้าที่กลายเป็นสีแดงตามคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ คือผลจากเพลิงไหม้ที่ยังคงลุกลามอย่างต่อเนื่อง โดยความร้อนที่มีอุณหภูมิสูงได้ดึงความชื้นออกจากพื้นดินและพืชพันธุ์มากขึ้นเรื่อยๆเกิดเหตุระเบิดในย่านธุรกิจการค้าของเมืองซานคริสโตบัล ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองหลวงซานโตโดมิงโกของสาธารณรัฐโดมินิกันไม่ถึง สามสิบ กิโลเมตร เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต สิบเอ็ด ราย และมีผู้บาดเจ็บอีกหลายสิบคน มีการรายงานเบื้องต้นว่าการระเบิดที่ยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด ได้เกิดขึ้นในร้านเบเกอรี่แห่งหนึ่ง และก่อให้เกิดไฟไหม้ลุกลามต่อเนื่องอีกหลายชั่วโมงต่อมาเกิดกลุ่มควันจำนวนมาก และสร้างความเสียหายกับอาคารบ้านเรือนที่เกิดเหตุโดยรอบ รวมทั้งรถยนต์ที่จอดในละแวกนั้นต่างโดนเผาจนไหม้เกรียม ประธานาธิบดีลุยส์ อาบินาเร ของสาธารณรัฐโดมินิกัน เดินทางลงตรวจพื้นที่เกิดเหตุด้วยตนเอง พร้อมย้ำจะทำทุกวิถีทางที่เป็นไปได้เพื่อตรวจสอบสถานการณ์ของผู้ที่ยังคงสูญหาย รวมทั้งการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้บาดเจ็บกว่า ห้าสิบ คน เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลขณะเดียวกันก็ได้มีการระดมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและเจ้าหน้าที่กู้ภัยราว ห้าร้อย คนไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมสุนัขกู้ภัยในการออกค้นหา ขณะที่สื่อท้องถิ่นรายงานด้วยว่าผู้บาดเจ็บบางคนอาการสาหัส เพราะถูกไฟคลอกถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย จากข้อมูลการว่างงานล่าสุดในกลุ่มคนรุ่นใหม่ของจีนที่มีอายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบสี่ ปี แต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนและก้าวกระโดดทางตัวเลขได้สะท้อนถึงการฟื้นตัวที่ตกต่ำของจีนหลังการระบาดของโควิด สิบเก้า สำนักงานสถิติแห่งชาติจีนกล่าวว่าจากนี้จะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลการว่างงานเฉพาะกลุ่มอายุอีกต่อไป โดยอ้างถึงความจำเป็นในการปรับปรุงและเพิ่มเติมประสิทธิภาพทางสถิติการสำรวจกำลังแรงงาน เนื่องจากตัวบ่งชี้การชะลอตัวของเศรษฐกิจกำลังพุ่งสูงขึ้น ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเรียกร้องให้รัฐบาลกลางกำหนดแผนฟื้นฟูครั้งใหญ่เพื่อกระตุ้นการบริโภคในประเทศ แต่ในปัจจุบันทางการยังคงยึดมั่นในมาตรการที่กำหนดเป้าหมายในการสนับสนุนภาคเอกชน โดยมีขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมเพียงเล็กน้อย ตัวเลขบ่งชี้ทางเศรษฐกิจของจีนในเดือนกรกฎาคม แสดงให้เห็นว่าทั้งการผลิตและการบริโภคต่างลดลงอย่างมีนัยสำคัญในเดือนก่อนหน้า ยอดค้าปลีกและการผลิตภาคอุตสาหกรรมที่หดตัวอาจทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั่วโลกในจีนลดลงเช่นกัน ขณะเดียวกันรัฐบาลปักกิ่งพยายามที่จะกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเมื่อเดือนที่แล้วสภาแห่งรัฐได้ออกแผน ยี่สิบ จุด เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนใช้จ่ายมากขึ้นในภาคส่วนต่างๆ เช่นยานพาหนะ การท่องเที่ยวและเครื่องใช้ในบ้าน